แต่งานที่แบบ หนาขนาดนี้แล้วแต่ volume ในงานเวลาถ่ายออกมามันดูเหมือนสูงแต่จริงๆไม่สูงนะครับ
ไม่สูงนะ
ทำยากนะ
อันนี้สอนน้องมีนไว้แล้วนะทำสนิมกันไหลเงี้ย มีนทำได้นี่วางตัววางคนไว้ให้หมดเลยนะเนี่ย
จะเอาไปใช้ไฟ
จะไปไหน
warm light อ่ะเอาไฟส่อง
พี่ตักเราจะไปไหนแล้วพอแก่ตัวมาจะสร้างที่อยู่ให้นอนแบบ
โอ้
เป็นฮาเลมเลย
ยกลับมาก็มาเล่นกันต่อ กลับมาผมก็ยังมีเรื่องเล่นอีกเยอะเลยอ่ะยังไม่ได้เล่นเลย
แล้วโพสต์ไปนี่เขาเห็นพี่ตั๊กถือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะพี่นะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ่าต้องคุยกันก่อนเดี๋ยวพี่ตั๊กว่า
ไม่กลัว ไม่มีพุงแล้ว ตอนนี้ไม่มีพุงไม่กลัว ไม่ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคด้วย ขอโทษที